สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง ครั้งนี้ผมจะเอาเกมที่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมแบบที่ค่อนข้างจะน่าเกลียดนะ ของการเบิ้ลครับ แต่ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายโชคดีนะ แต่เป็นเราเองครับที่โชคดีจนน่าเกลียด จะเป็นยังไง เรามาดูกันครับ มาครับ อ่า ก่อนอื่นเลยจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ย ผมจะลองเอายุนอามาแทนเฟสให้ทุกคนดูนะ ว่ายุนอาคู่กับเบียทิเซ่เนี่ย ให้มันเบิ้ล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 เนี่ย มันจะเก่งพอๆกับการที่ผมใช้เฟสได้หรือเปล่า อ่า แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นเกมที่ทำให้เห็นนะ ความเก่งของยุนอา แต่เป็นความโชคดีที่น่าเกลียดของการมีเบิ้ลอยู่ในเกมแบบตั้งแต่ต้นเกมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Expert สาม นะ มาดูกันว่าเราจะเจอใครครับ อ่า คุณม้าหินอ่อน น่าจะเป็นคนไทยแน่นอน ภาษาไทยมาเชียว แต้ม สองพันสองร้อย ครับ อืม เขาเป็นพ่อครัวเหรอ
Let's decide the turn order.
โอ้ เราได้เปิดหลังนะ อย่างนี้ ชัวร์ๆเลย ใ ช้สองครับ
You go second.
อ่า อุ้ย เขาใช้ตัวละครหนึ่งดาวเยอะแฮะ อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่า
Five.
ทอยห้า มียึด เมืองเนาะเพราะฉะนั้นผมจะทอย
Your turn.
อ่า ทอยเก้าดีกว่าไหม ผมว่าทอยเก้าดีกว่าครับ เผื่อเขาเข้าร้านค้าได้
Nine.
เดี๋ยวเขาจะยึด เอ่อ จะได้ยึดเมืองนะ
Six.
หกเหรอ น่าจะมายืนข้างกันครับ แต่ถ้าผมมีเจ็ดนี่ผมเข้าร้านค้าไปยึดเมืองแล้วนะ ไม่มีแบบนี้ก็ทอยสิบเอ็ดไปครับ
Your turn. Eleven.
อ่า ได้เบิ้ลสองขึ้นมือมาแฮะ
Select a block.
อ่า เดี๋ยวผมดูก่อน ผมเลือกอิตาลีแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ทอยสี่ไปลงตรงอังกฤษครับ United Kingdom แล้วจะได้เบิ้ลสองมาลงฝรั่งเศสได้อีก
Ten.
ต่อให้เราไม่ได้เบิ้ลสี่อะนะ หมายถึงว่าจะได้ได้หนึ่งสี่ไปเลยครับ เพราะเรามีสองอยู่ในมือเนาะ
Yes!
อ่า แล้วเขามาเขามาแย่งเมืองเราแบบนี้ แปลว่าเขาอาจจะมีทอยสี่ทอยสองเหมือนเราหรือเปล่า
Thought out. Your turn.
ไปครับเราทอยสี่ไปก่อนเลย โอ้ ได้เบิ้ลด้วย
Four.
โอ้ อย่างนี้ค่อนข้างดีเลยครับ
Your turn.
เบิ้ลสองไปต่อ
Two. Select a block.
จริงๆนี่ถ้าไม่ตกเกาะเนี่ยผมเบิ้ลต่อไปเลยนะเนี่ย มีเบียร์ทิเซ่มาแล้วครับ อ่า
Your turn.
ห้าหกเจ็ดแล้วกันครับ
Five.
ได้การ์ดอะไร
Fortune card.
โอ้ ได้การ์ดร้านไปเข้าร้านค้าอย่างนี้
Select an item to purchase.
ขโมยเมืองมาเลยครับกันครับ
Fortune card. Select a target city.
ได้มาแล้ว สองสี อันนี้ผมว่าต่อให้เขาตัดเมืองก็ไม่ทันแล้วนะ ผมน่าจะชนะแล้วครับ
Eight.
อ่า ได้แปดไม่เบิ้ลด้วย
Your turn.
ไปครับ เบริเซ่ ขอสี่หรือหกก็ชนะทั้งคู่นะ
Select a card to acquire.
อ่า ได้เบิ้ลสี่ครับ
Your turn.
เดี๋ยวผมเบิ้ลสี่ขโมยเมืองเขาเลยเนาะ
Double.
แล้วก็เดี๋ยวใช้
Four. Select a block.
เอ่อ รถไฟก็ได้ หรือจะใช้
No way.
วัตสันไปร้านค้าก็ได้ครับ แล้วทอยหกเอา
Bought out a city.
หรือจะสร้างเมืองก็ได้นะ เพราะว่าร้านค้ามีสร้างเมืองใช่ไหม แต่ว่า
Your turn.
ไหนๆก็มีหกในมือแล้วครับ เดี๋ยวผมว่าผม
Select a block.
เอ่อ ซื้ออย่างอื่นดีกว่า
Select an item to purchase.
ซื้ออย่างอื่น ซื้ออัปเกรดแล้วกันครับ
Fortune card. Select an area.
อันนี้ทำโปรเกรสของเวสเฉยๆนะ
Landmark constructed.
เนี่ยเราก็ชนะอยู่แล้วครับ
Your turn. Six.
จริงๆผมก็ดีใจที่ชนะนะ แต่ว่าเกมแบบนี้ก็ค่อนข้างไม่สนุกเนาะ เพราะว่าอีกฝ่ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ยังเดินไม่ถึงรอบด้วยซ้ำ นี่นะ ความน่าเกลียดของการเบิ้ลนะ
Oh, yeah!
แบบเบิ้ลต้นเกมอะไรเงี้ย ยิ่งเซตเราเนี่ย โอ้โห ถ้าเบิ้ลก่อนนี่คือชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แทบไม่เคยแพ้เลยถ้าเราได้เบิ้ลก่อน มาดูกันอีกเกมครับ อืม หาห้องนานซะด้วย เดี๋ยวนี้หาห้องค่อนข้างนานนะ เอ็กเปิด สาม แล้วก็มีหลุดด้วยครับ บางทีผมก็คิดเหมือนกันนะว่าเกมค้างหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยมีเกมค้างด้วยนะ อ้าว นี่ไงหลุดให้ทุกคนดูเลย เป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าผมพูดจริงนะ <laughs> อ๋อ แล้วก็ถ้าทุกคนไม่ทันสังเกต เอ่อ เบทิเซ่ผมสี่ดาวแล้วนะ เก็บเศษมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ผมค่อนข้างโชคดีด้วยก็คือ ไปเปิดไอตู้ของแอคเนสได้เบียทิเซ่ครับ จะเรียกว่าโชคดีไหม ไม่ได้แอคเนสนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีแอคเนสนะ แต่ว่ามีเบียทิเซ่สี่ดาวมาแทนนะฮะ จริงๆสำหรับผมก็กลางๆนะ เพราะว่า จริงๆอยากได้แอคเนสมากกว่าครับ
Let's decide the turn order.
ไม่มีแอคเนสมาเล่นบ้างนะ จะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูใช่ไหม
You go first.
โอ้
Your turn.
เขาดาวเยอะเหมือนกันนะ เอ่อ สิบเอ็ด ไปก่อนแล้วกันครับ
Eleven.
เพราะว่าเราได้สี่เลยนะ
Select a block.
เบิ้ลสองเมื่อกี้เราไม่ได้สี่ครับ ถ้าเบิ้ลสองก่อน อืม อันนี้จะเป็นเกมเร็วอีกไหมเนี่ย
Five.
Your turn.
ไปครับ เบิ้ลสองได้หนึ่งสี
Double. Two. Select a block.
โอ้เรามีเบิ้ลสิบสองด้วย ไปครับ งั้นก็เบิ้ลสิบ สองไปเลยนะ
Your turn.
ไม่มีเหตุผลให้ไม่ทอยครับ
Double. Twelve.
แล้วก็เดี๋ยวเราทอย ห้าเนาะ
Your turn.
อ่าเบติเซ่เราติดแล้วครับ
Five.
พอเป็นสี่ดาว
Select a block.
เอ่อ รอบการเก็บการใช้ skill มันจะน้อยลงเนาะ จากตอนแรกเนี่ยเราต้องเดินห้ารอบเบติเซ่ถึงจะทำงานนะ แต่ว่าอันนี้เดินแค่สี่รอบก็ทำงานแล้วครับ
Six.
อ่า แล้วเขาจะตัดเมืองเราเลยไหม จริงๆน่าตัดนะ เพราะว่าถ้าเห็นเซตที่ผมเล่นเนี่ย ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่แล้วครับ ในการจบเร็ว อ่า แต่เขาเลือกที่จะไม่ตัดแฮะ
Your turn.
ไปครับ ขอเบิ้ลสองได้ไหม
Select a card to acquire.
อ่า ได้เบิ้ลสองอย่างที่อยากได้นะ ไปครับสองสี่ละ
Your turn. Double.
โอ้แต่เสียดายยุน
Two.
อา
Select a block.
ถ้ายุนอาผม ไอ้ถ้า ถ้าสมมติว่ายุนอาห้าดาวเนี่ย มันลดลงมาเหลือห้าชาร์จนะ นี่ไปสิบสองต่อได้เลยนะครับเนี่ย
Your turn.
ชนะเลยนะ แต่ไม่มีครับ ก็ทอยห้าหกเจ็ดไปแล้วกันครับ
Five.
อ่า ได้ห้า
Fortune card.
มาจุดสตาร์ทแบบนี้
Select an area.
อ่า ผมกลัวเขาจะได้เบิ้ลสิบสองเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอนับก่อน อ่า ถ้าเขาเบิ้ลสิบสองเขาจะมาลงเมืองนี้เนาะ
Landmark constructed.
เพราะฉะนั้นผมสร้างแลนด์มาร์คดักไว้เลยครับ ไม่ให้เขาเบิ้ลสิบสองได้
Seven.
นะเขาทอยเจ็ดเนาะ เอ่อ
Your turn.
ถ้าอย่างนี้เราก็แค่วัดสันแล้วก็ขโมยเมืองก็ได้เนาะ แต่ว่า เหมือนเดิมครับ
Select a block.
เรามีสี่ในมือ ผมว่าผมซื้ออย่างอื่นดีกว่า
Select an item to purchase.
ดีไหม อ่า ตังค์น่าจะพอครับ ผม ซื้ออันนี้แล้วกัน
Fortune card.
ทำโปรเกรสการซื้อของ ในร้านค้านะ
Your turn.
อ่า เราก็ได้สี่
Double.
โอ้ เบิ้ลอีกด้วย
Four. Select a block.
<laughs> ถ้าเรายังไม่ชนะนี่ ก็ยังเบิ้ลไปอีกนะ
No way.
ยังมีสิบสองอีกครับ ของยุนอานะ
Bought out a city.
ก็อีกฝ่ายเพิ่งเดินได้ไปถึงลายสามเองนะ ผมชนะซะแล้ว นี่ครับ ความน่าเกลียดของการเบิ้ลนะ
Hooray! You win!
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสองเกมนี้นะ ผมมองว่ามันเป็นเกมที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ คืออีกฝ่ายก็สามารถทำแบบนั้นได้ แล้วเราเองก็อาจจะเป็นฝ่ายนั้นได้เหมือนกันเนาะ อย่างก่อนหน้านี้ผมก็เคยเอาเกมที่อีกฝ่ายเบิ้ลต้นเกมมาให้ทุกคนดูใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าอันนี้ก็เอามาให้ดูชัดๆเลยครับว่าเป็นฝ่ายผมเองที่เบิ้ลก่อน แล้วเกมมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยน่าสนุกเนาะ เพราะว่าอีกฝ่ายยังเดินไม่ถึงรอบเลย การ์ด skill ก็ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ย เอ่อ ถือว่าเอ็นดูช่องน้องใหม่ให้หน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ